วันนี้โอ้โหท่าทางฝนจะตกใหญ่มากนะครับที่ลพบุรีนะครับ เห็นไหมครับ มันคืออะไรอ่ะเมฆเต็มท้องฟ้า เต็มหมดทุกพื้นที่เลยนะครับ โอ้ สิ่งที่ อะไรกันเนี่ย เมื่อคืนก็ลมแรงมากนะครับแล้วฝนตกหนักมากวันนี้ก็เหมือนกันครับ คือเมฆเต็มท้องฟ้าเลยแล้วก็ คาดว่าคืนนี้ ฝนคงถล่มยับเลยนะครับ ผมคงไม่ได้ไปไหนแล้วก็นอนในห้องนี่แหละครับ เยอะมากๆครับเยอะมากๆ